ครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ วังแก้วรีสอร์ทนะครับที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะฮะมันอยู่แถวแหลมแม่พิมพ์นะครับ คือตามหลักที่ plan ระวังไว้ตั้งแต่ทีแรกที่ตั้งใจจะมาก็คือจะไปนอนที่พักที่พัทยาครับแต่ plan มันก็พักพลิกผันได้เพราะว่า พัทยามันก็ไม่ค่อยมีที่เที่ยวมันก็จะเป็นพวกผับไนท์บาร์อาโกโก้ซ่องกะลี อะไรพวกนี้ครับก็คือผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยดีนะผมก็ชอบบรรยากาศชิลๆอะไรผมก็เลยมา พอดีเราก็ได้หาหลายๆที่นะก็เลยเลือกดูก็พอดีมาตกที่วังแก้วรีสอร์ทครับแต่ถ้าเกิดจะมีโอกาสคราวหน้าก็จะไปอยู่ที่บ้านชมตะวันครับเมื่อกี้มาถึงก็หนูตัวเอฟเลยครับวิ่งผ่านปุ๊บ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 เลย ตกใจมากครับตอนนี้ก็บรรยากาศชิวๆบ้านพักของเรานะครับได้แบบติดชายทะเลคือล้นมันทะเลนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ชิวๆมากคือบ้านมันออกมาจากริมทะเลนะครับ บ้านพักเรามี2ชั้นนะฮะ ผมก็กำลังขึ้นชั้น2ไปเช็คดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างฮะ ก็ชั้นล่างชั้นนอนแล้วก็มีชั้น2นะครับที่หลับที่นอนกัน
โอเคค่ะดีนะ
ได้ป่ะมิน ได้ไหมเอาแล้วไม่กดเนี่ย
กดแล้วมันไม่ขึ้น
ได้
มันกดไม่ติด
ครับสำหรับวันนี้นะครับเรากำลังจะแต่งตัวกันไปทานอาหารเย็นนะฮะที่แหลมแม่พิมพ์นะครับ ทุกคนก็ต่างเหน็ดเหนื่อยหิวโหยกันอย่างมากเลยส่วนตัวผมก็หิวหิว ตอนนี้เราก็เริ่มเดี๋ยวคุณส้มแป้นกำลังลงรูป จากกล้องเพราะว่ากล้องการ์ดเต็มแล้วแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก5 นาทีแล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่แหลมแม่พิมพ์เพื่อจะไปกินอาหารทะเลกันนะฮะ มิ้นพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
แป้นพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไอ้แมทพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ผมละครับพร้อมเสมอ ก็เดี๋ยวเจอกันที่แหลมแม่พิมพ์ร้านอาหารนะครับครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อาหารคุณหนึ่งซีฟู้ดนะเรากำลังทานอาหารสั่งมาเต็มโต๊ะเลยครับดูบรรยากาศแล้วน่ากินมากเลยใครอยากกินตามมากินเด้อตอนนี้ กำลังนั่งกินอยู่นี่หิวแล้วพอแล้วไม่ถ่ายท้ายแล้ว ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ริมทะเลด้านหลังของห้องนะฮะ ห้องบรรยากาศดีมากครับตอนนี้เราอยู่ห้องเรานี่บรรยากาศดีมากเพราะว่ามันติดริมทะเลนะครับ หลังจากเมื่อกี้เราทานรับประทานอาหารเสร็จแล้วจากร้านอาหารครัวคุณหนึ่งซีฟู้ดนะครับ เราก็เพิ่งกลับมาจากเซเว่นไปซื้อสบู่ยาสระผมมา แล้วก็เพื่อนๆก็นั่งดูรูปกันอยู่หลังจากที่เราเก็บรูปนี้นะครับ วันนี้เราก็มีกินเบียร์นิดๆหน่อยๆฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะครับกับบีโอสัก2 ขวดตบ มีกับแก้วเล็กๆน้อยๆนั่งริมบรรยากาศทะเลเย็นๆอะไรเงี้ยครับ ก็รปศ.ออนทัวร์วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับตอนเย็นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่นะครับเพราะว่า เหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วอยากกินเบียร์แล้วอยากกินเบียร์แล้วนอนอาบน้ำนอน แซ่บๆเมื่อกี้นี่ย้ายห้องใหม่นะเพราะว่าห้องนั้นทีวีมันเสียเขาก็เลยย้ายให้ห้องใหม่เลย ก็โอเคฮะเขาก็ staffing ดี
Service
เขาก็มีแต่ว่าฮะมันก็ตรงกับทฤษฎีที่ผมเรียนมาครับรปศ.อ่ะก็ทฤษฎีของหลายๆท่านนะที่ให้นักปราชญ์ไว้ก็คือการ service mind ฮะการให้บริการและการ staffing การติดตามประเมินผลนะครับ คือบางอย่างถ้าการทำงานเนี่ยมันทำงานแต่อย่างเดียวแล้วมันไม่ดูติดตามอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ไงมันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่าผมก็เรียนมาเยอะอยู่ เพราะผมกำลังเรียนรปบแล้วต่อไปก็จะเรียนรปมแล้วก็จะจบนบ แล้วก็จะเป็นบ้าเป็นบอ ก็เดี๋ยวก็กินเบียร์กับคุณวัฒน์แล้วครับสองคนก็นั่งคุยกันฟังเพลงกันไปเรื่อยเปื่อยฮะเดี๋ยว ง่วงแล้วก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะว่ากันใหม่อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้ครับรปศ.ออนทัวร์ ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย ขอบคุณครับ